เมื่อคืนใครดูงานบ้างเอ่ย เมื่อคืนใครดูงานบ้างคะเมื่อคืนนี้
วันนี้ก็เปลี่ยนชุดได้ป่ะที่ดู
ดูค่ะเลิศมากขอบพระคุณค่ะ วันนี้นะคะ แป้งกับน้องก็ได้มีโอกาสได้กลับบ้านนะคะ เนื่องจากรายการนะคะ เลื่อนถ่ายกระทันหันนะคะ เนื่องจากแขกรับเชิญติดธุระนะจ๊ะ ใช่ค่ะ แป้งมาจันค่ะ ใช่ค่ะมาจันค่ะ มาดูน้องๆขายของพอดีว่า
เออปวดหลังไปเยอะไหมมา
TikTok เราเพิ่งเปิดใหม่นะคะ มาสร้างความเชื่อมั่นใน TikTok ให้น้องๆ ก็เดี๋ยววันที่ 6 ก็กลับไปทำงาน วันที่ 7ทำงาน วันที่ 8 กลับมา วันที่ 9 เข้าขอนแก่นชีวิตยังไม่ได้บอกบอสเลยวันที่ 9 มีเข้าขอนแก่น โอ้ยเดินทางกันเป็นว่าเล่นเลยค่ะเดี๋ยวต้องถามบอสว่าจะนั่งเครื่องหรือว่าจะขับรถไปเองนะคะ จะได้ วางแผนถูก
นี่ของมึงใช่ปะ
อยู่ข้างหลัง
เขาถามว่าราคา
คุณแพรรี่พักผ่อนเหรอคะไม่พักผ่อนเหรอคะคุณแพรรี่กลับมาดูงานที่บ้านค่ะ มาเคลียร์งานที่บ้านค่ะ ไม่มีคำว่าพักค่ะ เพราะผู้จัดการไม่ให้พักจบ ค่ะ ตอนนี้นะคะใครอยากได้เสื้อผ้าใส่ไปทำบุญนะคะ สวยๆยังอยู่อีกเพียบเลยนะคะ กับราคาประหยัดนะคะ เสื้อผ้าเกรด A ค่ะ
ก็กองเป็นแบบไหน
เมื่อคืนเจ้าฟอร์ดหล่อมากใช่แล้ว ชุดเมื่อคืนสวยมากๆค่ะ ชุดใครคะชุดแป้งหรือชุดแพรรี่
อีตก
ใช
เนี่ยชุดเนี้ย่มันขายไปหรือยังอ่ะ
ไหน
ใช่ค่ะ
มันเหมือนเขาถามแล้วมันก็เหมือนนู่นมันไปแขวนอยู่นู่น
อ๋อชุดแพรรี่โอเคค่ะ
ใช่ป่ะ
แพรรี่ใส่ชุดสวยมากค่ะเมื่อคืนนางสง่างามค่ะ สง่าดังหงหยก วันนี้ก็เลยไปซื้อต้นหงฟู่มาปลูก มันเกี่ยวกันไหมอ่ะ ไม่เกี่ยว ไม่ต้องมาปากหวานเลย น่ารักแต่เขาไม่เลือกก็เท่านั้นแหละ จบ
เจมินคิดยากหวยงงเจ
พี่แป้งอย่างสวยเลยปากดีจังเลย เมื่อคืนสวยหล่อเลยค่ะใช่ค่ะน้องสองคนทั้งสวยทั้งหล่อมากเลยค่ะ
ก็หนูแม่ขายตกลงที่น้องมันตายกัน แล้วหนูว่าก็ขนลุกใช่ไหม
สีส้ม
แล้วทีนี้เจเห็น
ใช่แล้วเจ้าบีอยู่ไหนเนี่ย กลับบ้านหรือยังลูก
แล้วหนูก็เลยฝากเขาไปทำบุญได้ 200หนูโอนให้เขาไปตั้งแต่กลางวันแล้ว
เจ้าบีไม่ใช่เจ้าบีเจ้าบีมเจ้าลูกบีมเข้ามา
แล้วหนูเลยซื้อ166
ค่ะ แป้งทำอะไรมาก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เพียงแต่ว่าแพรรี่เวลาแพรรี่ไปทำอะไรเขาก็จะพาไปทำด้วย
แก
นิดๆหน่อยๆแต่ที่จริงมี เลอลักติดต่อให้ไปทำตากับจมูก
ให้
แต่แป้งยังไม่มีเวลาเลย
มินจดใครวัดก็ได้แต่หนูจดให้เพราะหนูวัดไม่ถูก
ไม่หรือไม่แต่เจ๊ก็วัดก็ได้แล้วมินก็ไล่อันนั้นไปก็ได้
ใช่
ไม่เราวัดให้ก็ได้
ได้ค่ะ เข้าไปทักแชทได้เลยค่ะ แอดมินกำลังไล่ตอบอยู่ค่ะ ใครอยากได้เสื้อผ้าสวยๆนะคะ เข้าแอปฟ้าได้เลยค่ะ
ต้องไล่จากตรงนู้นแหละมา
ใช่แล้ว
เนี่ยชุดม่วงเนี่ยมีใครเอาไปยังสรุปอ่ะ ชุดนั้นเนี่ย
กลับกทมวันที่ 6จ้า
ไม่มีจะได้ไปปล่อยของอยู่แล้วเขาถามว่ามีชุดยาวอีกไหมเขาจะได้เอา
วันที่ 7น้องมีไลฟ์สดคู่นะจ๊ะ
เนี่ยว่าเขาบอกเขาอยากได้ยาเดทยาวสีชมพู
ใช่แล้ววันที่ 7น้องมีไลฟ์สดคู่
ใจกูจะเอาชุดมาให้เขา
อ๋อ
สรุปเราก็ได้เจอกันทุกอาทิตย์นะคะเดือนนี้ค่ะสำหรับเขาสองคน
ก็ลองถามเขาถามว่ายาว เนี่ยก็ลองถาม
ก็ยังว่าแหละพระจัดสรรไว้แล้ว คู่กันแล้วไม่แค้วกันหรอ
ชุดนี้สวยเอาชุดนี้ให้เขาดีกว่า
เห็นไหมตอนแรกคิดว่าเปิดเทอมแล้วต่างคนต่างจะต้องเรียนต่างคนจะต้องทำงานไม่ได้เจอกันที่ไหนได้
เขาชอบเนี่ยชุดนี้ลองถามเขาดู
งานเข้าแบบว่าทุกอาทิตย์เลยนี่ถ้าไม่ติดเสาร์อาทิตย์นี่งานคู่แบบเยอะมาก แคนเซิลไปหลายงานมาก ใช่แล้ว
อันนี้ด้วยถ่ายนี่ด้วย
ไลฟ์คู่ที่เพจค่ะ เพจแพรรี่ไพวันเลย ไฮวันวันบูด
สะโพก
อยากไปเล่นกทมจุงเลยอ่ะคิดถึง
มี คนนี้ใครได้ขายไปปะ
ไว้ มีโอกาสแล้วมานะคะน้องบีม
ไหน ชุดไหนอ่ะ
ไว้มีโอกาสแล้วมานะจ๊ะน้องนี้น้องบีมอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน ขอดูอกหน่อยเอ๊ะ
อยู่กับเขาคนนั้นหรือเปล่า
สีแดงยังอยู่ไหมคะ
เนี่ยไม่เหงาใจน้องสวยๆนะ
สีแดงคือสีแดงนี้ไง
ใช่ค่ะน้องลงกทมอีกแล้ววันที่ 7ลงมาทำงาน
สีแดงนู้นปะ ไหนดูขอดูหน่อย ไม่ใช่
น้องเก่งนะน้องเรียนด้วยแต่น้องก็ยังเดินทางไหว
แดงเข้าถุงไปแล้วนะตัวนี้
ก่อนที่แป้งจะรับงานแป้งจะถามฟอร์ดเสมอนะว่าฟอร์ดไหวไหมฟอร์ดจะรับไหมถ้าน้องไหวแป้งถึงจะรับให้ถ้าน้องบอกว่าน้องเหนื่อยน้องเพลียน้องไม่รับแป้งก็จะไม่รับให้
ไม่มันคนเดียวเปล่าไปดูดิมันชื่อเฟซอะไรลองไปไล่ดู
เอาโอเคใช่
ทุกอย่างเราต้องถามน้องไม่ใช่ว่าเราจะอัดงานให้น้องอย่างเดียวไม่ได้
ใช่ป่ะ ชุดแดงเปล่าดูชุดข้างในอ่ะ
ใช่ใช่เห็นแล้วนะเห็นข้างนอกแล้ว
เอ
ใช่เราจะอัดงานให้น้องอย่างเดียวไม่ได้ค่ะเราต้องถามน้องด้วยว่าน้องไหวไหม โอ้ยอย่ามาหาวสิคะ ง่วงหนาวหาวนอน
ขอผ่านก่อน
น้องกลับแล้วยังห่วงพี่แป้งอีกนะกลัวพี่แป้ง
พี่คนนี้เขาน่าจะชอบชุดั
น้องน่าร ก
แบบสไตล์อย่างเงี้ย
น้องเขยแป้งน่ารักที่สุด
เขาถามไว้อยู่
น่ารักที่สุดแล้ว
อ่ะค่ะวัด
คุณแป้งพูดเก่งมากค่ะพี่น้องกันพูดเก่งตระกูลแป้งพูดเก่งทั้งตระกูลค่ะเพราะว่าเราต้องใช้ปากทำมาหากินนะคะมัวแต่อายก็
อุ้ยอันนี้มัน
ชีวิตไม่รอด อายไม่ได้
ตัวนี้เขาข้างไหนวะ เราจะเข้าตรงนี้
แต่บางอย่างอะตาเท่าไหร่ก็ไม่ได้
เดี๋ยวว่าหลายรอบแล้ว
น้องเก่งน้องได้พลังจากแพรรี่มาเต็มๆโอเคค่ะ FC มองเห็นเช่นนั้นแป้งก็ดีใจ
มึงตัวนี้อยู่ไหน
ไหน
ใช่
ดูอะไร
เมื่อคืนไปงานนะคะตอน
มันจะวัดให้
งานเลิกออกจากงาน สี่ทุ่มครึ่งเอ้ยไม่ใช่สิออกจากงานมา สี่ทุ่ม ไปส่งเจ้าฟอร์ดขึ้นรถแล้วก็ยิงตรงกลับจันเลยถึงจันประมาณ ตีสี่ เมื่อคืน เจ้าฟอร์ดถึงบุรีรัมย์ประมาณ ตีห้า ถ้าเดาไม่ผิด เพราะว่าตอนมาถึงแล้วถามน้องน้องบอกว่าเข้าตัวเมืองแล้ว
เอว
อือฮึ